สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อยู่กันในช่อง NAIM นะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ Light Cafe นะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ที่ ช้างคลานครับ ตำบลช้างคลาน ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับตำบลหรืออำเภอวะ
Are you serious right now, bro?
มันเป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดริมน้ำปิงเลยครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปในที่นี้กัน ตอนนี้เราถึงละเดี๋ยวเราให้ดูซอยนะฮะ มันก็จะเป็น feel นี้เลย เราต้องขับรถ ขับรถเข้าไปจอดหาที่จอดฮะ มันจะมีที่จอดด้านซ้าย ร้านนี้จะหยุดทุกวันพุธนะฮะนี่ตามป้ายทุกคนน่าจะเห็น นั่นรถแม่เรากระบะสีฟ้านะฮะ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปนะฮะ งั้นเราเดินเข้าไปกันเลย เดี๋ยวเราไปสั่งอาหาร สั่งน้ำ
เอาเนี่ย
เอาเอามัทฉะลาเต้
มัทฉะลาเต้ค่ะ ขนมเอาไหมครับเอาหวานไหม
หวานปกติครับ นี่ก็จะเป็นแบบห้องน้ำนะฮะที่เราเข้าเมื่อกี้ถือว่าสวยมากอันนี้จะเป็นแบบ ที่นั่ง ต่างๆ ของร้านนะ ทางเดินอะไรก็สวยหมด ด้านบนนั้นก็เป็นที่นั่งเหมือนกันนะ ฟิลแบบ ริมแม่น้ำปิง ร้านก็จะอยู่อย่างนี้ โอเคครับตอนนี้เรากินไปเกือบหมดแก้วละ เหลือนิดเดียว อร่อยมาก เปล่าโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you.